สวัสดีค่ะพี่nungnu baicha นะคะจากnungnu baichaเพจวันนี้ <laughs> มาแกะของที่ได้จาก Duty Free นั่นเองค่ะหรือว่า King Power นะคะยังมาอยู่ในถุงอยู่เลย <coughs> เจาะไปบ้างแล้วเพราะว่า ซื้อกับน้องสาวแล้วก็ของที่น้องสาวซื้อเขาก็ออกไปแล้วจะบอกว่า King Power เนี่ยถ้าเรามีเวลานะเราไปซื้อที่ซอยรางน้ำมันจะถูกกว่าไปซื้อที่สุวรรณภูมิแต่ข้อเสียคือเรื่องน้ำหนักไงเพราะว่ามันฝากไม่ได้ถ้าเราซื้อที่ สุวรรณภูมิใช่ไหมแล้วเราไม่หิ้วกลับไปเราฝากเขาไว้ขากลับเรามาเอาได้มันก็จะไม่ต้องแบกไปแบกมามันจะไม่หนักใช่ไหมแต่ข้อดีคือได้ใช้เลยถ้าเกิดแบบว่าอยากจะใช้ครีมวันนั้นอยากจะใช้น้ำหอมวันนั้นอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เลยแต่ว่าข้อเสียคือเรื่องน้ำหนักน้ำหนักยังไงคือเดี๋ยวนี้เขา fix เรื่องน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากแอร์เอเชียก็ขายน้ำหนักใช่ไหมการบินไทยก็แบบอลุ่มอร่วยหยวนหยวน25-30 โลอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้มีบัตรทองหรือบัตรเงินก็โอ้ค่อนข้างยากแบบบางทีโดนปรับแรงด้วยครั้งที่แล้วไปโอซาก้าแล้วก็ คนในทัวร์คนที่รู้จักแบบเขาซื้อของเยอะมากอ่ะแล้วโดนปรับไปต้อง เกือบ 8,000 บาทอะกิโลละ 2,500 บาทอะ <coughs> ก็ถือว่าแพงมากแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ซอยรางน้ำเนี่ยก็จะบอกว่ามันถูกกว่าเยอะมากแบบซื้อครบ10,000ก็จะได้คูปองไปจับพอจับก็จะได้มา1,000 2,000แล้วแต่ดวงก็มาซื้อของต่อเพิ่มได้อีกอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเดี๋ยวเรามาปรับแกะพร้อมกันเลยนะแต่ว่ามันก็จะแบบมีข้อเสียคือต้องรับเลยอ่ะอย่างว่าบินไฟล์ไหนอะไรเงี้ยต้องแบกไปด้วยประเทศที่เราจะไปซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่เราไปเที่ยวเราก็ต้องช้อปปิ้งเพิ่มใช่ไหมไหนช็อปจาก duty free เมืองไทยแบบเสร็จที่เมืองไทยไปแล้วยังไปเสร็จที่ประเทศที่เราจะไปอีกเพราะฉะนั้นน้ำหนักเกินแน่นอนแล้วไหนจะ costume อีกคือคนอื่นถ้าน้องๆแบบไม่ค่อยแต่งตัวเยอะเหมือนพี่ใช่ไหมเนื้อที่กระเป๋าไม่เยอะแล้วก็แบบว่าไปเพื่อช้อปปิ้งของกลับมาอย่างเดียวเงี้ยโอเคตัวพี่นี่ accessory ประจำตัวไหนจะเสื้อผ้าโค้ทบูทหลายคู่โค้ทไป6วันก็6ตัว7วันก็7ตัว10วันก็10ตัวน้ำหนักมันแบบว่า overload อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ไปซื้อที่ สุวรรณภูมิเอาแต่ถ้าได้จริงๆอะซื้อรางน้ำมันถูกนะวันนี้ซื้ออะไรมาบ้างนี่วันนี้นะคะเราซื้อน้ำหอม Dior มา ขวดนี้ราคา 3,900 ซื้อมา2ขวดมากับน้องสาวคนละขวดนั่นเองนะคะมีแถมไหมไม่มีเป็นmiss Dior นั่นเองค่ะ 3,900 Dior ตัวนี้พี่ได้รับส่วนลด 10% นะคะ ตามหน้าบัตรพี่สูงสุดได้ 20% แต่ว่ามันไม่ได้รับ 20% ทุกแบรนด์มันได้เป็นบางแบรนด์เรามาแกะพร้อมกันเลยนะเขาก็จะห่อมาให้เราอย่างนี้แบบนะกันแตกน้ำหอมอะเนาะมันก็ต้องกลัวแตกบ้างนี่ราคา 3,900 บาทนะคะ ตัวนี้พี่ซื้อมาเป็น Blooming Bouquet มันจะหอมหวานหอมหวานก็ Eau de Toilette อะแบบมันจะมี2ตัวขวดเหมือนกันเลยแต่ว่าเขียนตรงนี้ไม่เหมือนกันแต่ว่าไอ้ตรงป้ายที่โฆษณาแบบที่มีนางแบบสวยๆอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวออกใหม่เขาจะบอกว่ากลิ่นมันจะหอมอ่อนๆบางๆเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยอันนี้นะคะ ข้างหลังก็จะแบบว่ามีเป็นบาร์โค้ดแบบนี้เผื่อแบบใครจะแบบว่าเอาไว้ดูแบบน้ำหอมจริงน้ำหอมปลอมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วข้างบนก็จะมีนี่ CD ก็คือ Christian Dior ตรงนี้นะคะเห็นไหม ก็มีภาษาแขกด้วยอยู่ข้างล่างตัวนี้ที่พี่ซื้อมาเป็นไซส์100 ml นะคะ เห็นชัดไหม พี่ซื้อมาเป็นไซส์100 ml ก็มันถูกดีอ่ะ มันเพิ่มตังค์อีกนิดนึงจาก50เป็น100ก็เลยเอา100ดีกว่าวะอะไรเงี้ยขวดนี้ก็เกือบ 4,000 บาทลดไป 10% ก็ลดไป390 บาทนั่นเองนะคะ ก็ มาดูข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะคะ จริงๆน้ำหอมเนี่ยก็ ฉีดแป๊บเดียวก็เบื่อใช่ไหม ก็จะไม่ซื้อขวดเล็กแล้วพี่จะได้แบบว่าฉีดหลายๆกลิ่นพี่เป็นคนแบบถ้าชอบอะไรก็ชอบอย่างนั้นแล้วก็แบบว่าความงกไงเสียดายได้ต้องเยอะฉีดเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ขอแกะตูดแล้วกันนะ แกะไปพร้อมกันเลยยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยแกะมาเพื่อรีวิวเลยอ้าวจะใช้หรือยังไม่รู้ยัง ก็ กลิ่นนี้หอมดีพี่ว่านะคือเรื่องของเรื่องอะชอบขวด <laughs> ชอบขวดมากดูสิเป็นสีชมพูอ่อนนะแล้วก็แบบว่าเป็นรูปโบแบบคือขวดน่ารักอะน่ารักโคตรแล้วแบบกลิ่นหอมมากอะหอมมันอ่อนนี่บนข้างบนนี้ก็จะมีเขียนว่า CD เห็นปะ อ่ะแล้วก็นี่ ตรงฝาตรงนี้ตรงจุกเนี่ยก็จะมีคำว่า CD อยู่ Christian Dior นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตรงต้น ตูดเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นลายอ่ะลายแบบเนี้ยพูดไม่ถูกดูเองตามรูปเลย แล้วก็น้ำหอมเนี่ยตรงนี้ก็เขียนว่า Miss Dior Blooming Bouquet ค่อนข้างหอมนะหอมมากหอมจังก็เอาไว้ดูแบบว่าเผื่อใครจะ ดูว่ามันเป็นของจริงของปลอมดูข้างหลังข้างหลังจะเป็นแบบนี้เอาไว้ว่างๆเขียนบล็อกให้ด้วยดีไหมเนาะเวลาถ่ายเป็นรูปนิ่งเนี่ยมันจะดูง่ายอะไรเงี้ยว่าเผื่อพี่เห็นน้องๆในห้องส่งต่อชอบแบบจับผิดน้ำหอมจริงน้ำหอมปลอมนู่นนี่นั่นเอาจริงพี่ไม่มีความรู้หรอกอันไหนน้ำหอมจริงน้ำหอมปลอมไม่รู้แต่ว่าซื้อที่ King Power ซื้อที่นู่นนี่นั่นแบบของจริงแน่นอนอ่ะมาดูที่ Estee Lauder ตัวนี้เขาให้พี่มาเป็นของแถมนะคะข้างหลังก็จะเขียนว่า0 บาทเป็น Estee ตัวใหม่ที่เพิ่งออก คือน้องสาวพี่เขาซื้อสกินแคร์ของ Estee เยอะเยอะเขาก็เลยให้น้ำหอมตอนแรกเขาให้มาขวดเดียวน้องสาวพี่บอกเอ้ยขอซองได้ไหมเขาก็เลยให้มาพี่ก็เลยได้รับอันนี้ส่งมาด้วยอะไรเงี้ยเอาจริงพี่ไม่ได้ซื้อหรอก Estee อะแพง ไม่เห็นได้ทำให้ผิวมันดีขึ้นตรงไหนเลยเอ้า <laughs> ก็พยายามเลือกให้มันเข้ากับแบบผิวเราที่เงินไม่ได้แบบแพงมากเงี้ยทามันยิ่งดีกว่าไม่ทาแต่ว่าถ้าแบบว่าแพงเยอะๆแล้วมันไม่ผลลัพธ์ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการก็เสียดายตังค์ปะ ก็ซื้อตามที่งบประมาณเราซื้อได้ เอาให้แกะเลยนะกันนะคะเอามาแกะดูนี่ข้างในเป็นเอสเต้ตัวใหม่เขาบอกว่ากลิ่นนี้หอมนะ หอมใช้ได้เลยแต่วันนี้ฉีดไปแล้ว ก็เลย วันนี้ฉีดมิเซอิยาเกะอันนี้ก็เลยบอกว่าไว้ดีนะไว้แบบเวลาเดินทางเวลาแบบไปเชียงใหม่ขวดสวยไหมขวดจริงก็แบบเป็นอย่างนี้เลยนะแต่พี่ว่าขวดไม่สวยอ่ะ เขาทำขวดมันดูแบบเท่มากกว่าสวยอ่ะ เป็น modern มูซี่ มันก็ทรง modern จริงๆของเขานะอ่ะ กลิ่นก็จะแบบ อุ้ย เป็นสเปรย์ไหมเนี่ยไม่ใช่อีกอ่ะมันเป็น โอ้ย คือยังไง เป็นแบบตัวชีเป็นพรมเอา <laughs> ไม่มีหัวสเปรย์ จะหกไหมเนี่ยลูก ก็แกะขำๆค่ะน้ำหอมที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จะมีโคเอแล้วก็มีวีลาแวงเดี๋ยวเอาให้ดูหอมจังเลยอ่ะก็เดี๋ยวนะ หอมมากเอเต้ตัวใหม่หอมหอมหอมมากก็จะมีวีลาแวงตัวนี้วีลาแวงปินเซต น้ำหอมจริงเป็นสีม่วงจะหมดละคือเรื่องของเรื่องเนี่ย ไม่ได้ชอบกลิ่นนะซื้อเพราะแพ็กเกจซื้อเพราะว่าความที่เป็นวีลาแวงแล้วก็ซื้อเพราะมันจะมีแบบตรงเนี้ยจริงๆมันจะเป็นฝาแล้วก็เป็นรูปมงกุฎอะเอามาทำเป็นแหวนได้แต่ว่ามันก็วงใหญ่กว่านิ้วพี่ เอาจริงๆไม่หอมวีลาแวงสีชมพูเหมือนจะหอมกว่าสีม่วงเอ้ยสีม่วงเหมือนจะหอมกว่าสีชมพูแต่วันนี้ก็เลยซื้อสีม่วงมาจริงๆชอบสีชมพูนะเอาจริงวีลาแวงแพงแต่ไม่ค่อย ไม่โดนใจอ่ะเอาว่าไม่โดนใจ อันนี้หอมเคนโซ เคนโซหอม พูดผิดไม่ใช่มิยาเกะเอ็นเคนโซตัวนี้หอมมากแต่แบบ หอมนะแต่เรื่องของเรื่องคือแบบมันจะหักไหมอ่ะ มันมีแนวโน้มว่าจะหักได้ <laughs> นี่เคนโซเคนโซขวดนี้เท่าไหร่เนี่ยราคา หลุดไปแล้วจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่เคนโซก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ ดูดิน้ำหอมขวดนึงก็ใช้นานนาน แต่ก็ขยันซื้อเนาะ ก็เนี่ยค่ะอีกตัวหนึ่งก็โคเอก็หอมนะ แต่ว่า น้ำหอมก็ต้องดูอ่ะบางคนชอบหวานหวานบางคนชอบเซ็กซี่เร้าใจบางคนชอบแบบอะไรเงี้ยก็เลือกเอาตัวพี่บางคนชอบแนวกลิ่นหวานหวานหอมหอมดอกไม้ โอเคค่ะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย